ระวังอันนี้
โอเคค่ะ
ใส่นี้นะ
โอเคได้
คือว่าแม่มาเดินตรงนี้ ตรงนี้นะ
มีอาหารปลาด้วยไม่มีตังค์เลย ขอตังค์หน่อย
ปิดแมสได้ยังครับปิดแมสได้ยังแมสอยู่ไหนลูก
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูบ่อน้ำร้อนกันนะคะ
นี่บ่อเล็กเหรอคะ
ค่ะร้อนมาก
ร้อนไหม
ร้อนค่ะด้วย
พาคุณพ่อไปดูบ่อใหญ่หน่อยค่ะ
เรียนหนูขอมาฝั่งนี้นะ
โอ้โหเกือบล้มแน่ อ่าไหนพาคุณพ่อไปดูหน่อยค่ะ อันนี้เขาเขียนว่าระวังลื่นอันตรายระวังเด็กอันตรายห้ามเข้าใกล้ห้ามต้มไข่ บ่อน้ำร้อนอ่า ไหนเจ้าขาอันนี้บ่อนี้ร้อนจริงไหมคะไหนลองเอามือแบบอ่างดูซิร้อนไหมไม่ต้องจุ่ม
ร้อน
ร้อนจริงไหมคะ
ร้อน
ต้มมาม่าได้เลยเนาะเดี๋ยวพ่อลองสิ โอ้นี่ร้อนของจริงนะครับ นี่ดูด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนี่กันค่ะไปแช่เท้า
มีแช่เท้าด้วยเหรอคะ ไหนคะลองแช่เท้าให้ดูหน่อยค่ะ
อ่านั่งแช่เท้าค่ะลูก รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ร้อนค่ะ
ไหนมา อธิบายตรงนี้เรามีน้ำอะไรบ้างคะ
น้ำเย็นกับน้ำร้อน
โอ้นี่ร้อนจริงครับนี่น้ำเย็น
สบายเท้าลูก
เอาละขาจุ่มเท้าดูค่ะจุ่มเท้าดู
จุ่มไปเลยจุ่มไปเลยอย่าสะบัดอย่าสะบัด เลือดลมจะได้ไหลเวียนดี อันนี้น้ำอุ่นน้ำร้อนธรรมชาติด้วยนะเนี่ย
น้ำอุ่นไหมคะ อันนี้น้ำธรรมชาติโอ้
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
อุ่นไหมคะลูก
ร้อน
ร้อนเหรอคะ
ตกไม่อยู่เลย
ตอนนี้กำลัง ปรับปรุงอยู่นะครับ
นี่
ผมจะได้ผลมาฝั่งนี่หมดอะ เก็บรวมคนนั่นน่ะ เราผมฝั่งเนี่ยเนาะ รถมันมาบ่ได้ไง
นี่ครับน้องเจ้าขานะคะ ระวังลื่นนะคะลูก
สีขาวนั่นโหดฮะ แอนเช็ค
แม่ไปตรงนู้นได้ไหมอ่ะ
ใช่ถูกตรงนี้แหละโอ้ย ดู
นี่แหละครับน้ำร้อนนะครับ เอาเจ้าขาลองเอามือจุ่มดูซิร้อนจริงไหมนี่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 ความร้อนขึ้นมาเลยครับน้องเจ้าขาลองจุ่มดูซิร้อนไหมคะลูกน้ำร้อนไหมคะ
โอ้ยโอ้ยน่าหนักรอ
นี่ร้อนต้มมาม่าได้เลยเนี่ย
ตะไคร่น้ำบ่ตายน้อง อุ้ยร้อนลูกร้อน โอ้กินแก้เต็มเลย
กรรมฐานไง
ไม่ร้อนมากเลยนะ
แปลกแปลกว่าไอ้ตะไคร่ไม่ตายเนาะ
ป๊าป๊าขาแกะให้หน่อยนะคะถือกล้องให้
โอ้มีปลาเยอะเลยอ่ะหนูอ่ะพ่อจะถ่ายหนูให้มีปลาหลายตัวเลยเนี่ยอ้าวหิวข้าวแล้วครับหิวข้าวแล้วน้องปลาหิวข้าวแล้วโอ้หิวข้าวแล้วเอาเยอะๆหน่อยปลามาเต็มเลยเนี่ยโอ้มีปลาสีส้มด้วย
ไม่ใช่ปลาสีส้มค่ะปลาคาร์ฟ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ลูกปลาคราฟตัวใหญ่เดี๋ยวคุณพ่อไปเอามาอีกถุงนะครับนี่คุณพ่อเทอย่างนี้เลย
ป๊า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 
โอ้โหดูเยอะเลยลูกของหนูหมดยังคะ
ยังค่ะรอป๊ามา
ปลาหิวข้าวใช่ไหมคะ
ไปนู่นไป
ทั้งหมดมีกี่ตัวครับ
ไม่รู้ค่ะน่าจะเป็นสิบสิบตัวเลยค่ะหรือว่าร้อยก็ได้
เพราะว่ามีเป็นพันเป็นหมื่นตัวแหละทั้งเนี่ยไล่ไล่ รอป๊าป๊าด้วย มาถ่ายรูปก่อนเร็ว หนูมาถ่ายรูปก่อน ไปไกลเกินแล้วไปไกลเกินแล้วมาทางนี้
ทุกคนเราจะพาไปดูความสวยงามของธรรมชาตินะคะ
ไปเลย ทำอะไรคะ
วันนี้วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย บายนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า